มาลองนะครับกุ้งเด้งกุ้งใสกุ้งกรอบนี้ผมก็ดูหลายหลายคลิปลองมาดูว่า กุ้งแบบไหน อร่อยเด้งมัน ผมใช้กุ้งสดหน่อยนะครับวันนี้เจ้าเหมียวน้อยเห็นกุ้งมาก็อยากกินด้วย เรามาลองกันแบบธรรมดา แบบที่สองเป็นแบบเกลือ มันสำปะหลังล้างด้วยน้ำแข็งนะครับ แบบที่สาม ใส่เกลือ ใส่มันสำปะหลังและตามด้วย โซดา นะครับโซดาล้างด้วยโซดาให้มันกรอบเนื้อเด้งดึงนะครับเรามาดูสามอย่างอะไรอร่อยกว่าอะไรอร่อยกว่านะครับ ตอนนี้เราใส่เกลือนะครับ ในแบบที่สองเราจะมาทำโดยการใส่เกลือและแป้งมัน เพราะว่ามีคนทำเยอะนะครับเราก็จะทดลองดูว่ามัน ผมไม่ได้ตวงนะครับผมกะพอประมาณ แล้วคลุกเคล้าด้วยกัน เมื่อเกลือเข้าที่แล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ เราก็ตามด้วยแป้งมันใส่1ช้อนนะครับเขายังมีอัตราส่วนของเขา ดูนี่แบบที่สองกุ้งเด้ง แบบที่หนึ่งแบบธรรมดาไม่ทำอะไรเลยแบบธรรมดาไม่ทำอะไรเลย แบบที่สองใส่เกลือใส่แป้งมัน และ หมักไว้ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาจับเวลากัน ใส่เกลือ แล้วตามด้วยแป้งมัน ครับ พอตามด้วยแป้งมันเสร็จนี่เลยเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือโซดา โซดานะครับโซดา ใส่โซดานะครับ ใส่โซดา นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับนะเราก็คลุกเคล้าเข้าหากัน เดี๋ยวเรามาดู2วิธีอันไหนจะอร่อยกว่า เดี๋ยวทิ้งไว้15 นาทีนะครับ แบบที่3นี่ทิ้งไว้15 นาที บางคนอยากให้เด้งนานๆนะครับ เอาไปแช่น้ำแข็งแล้วเก็บไว้ในห้องฟิตได้นะครับ เราเริ่มกันเลยกับตัวที่1แบบธรรมดา โดยใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด1ครับโอ้ยมื้อเย็นจ้ะมื้อเย็น ก็ถือว่า ยังเด้งอยู่นะครับ เพราะว่าใช้กุ้งสด นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด ทีนี้เรามาชิม แบบที่2ใช้เกลือใช้มันสำปะหลังและล้างด้วยน้ำแข็งเย็น แบบที่2นี่เนื้อจะแน่น เนื้อจะแน่นกว่านะครับ และดึงดัง เนื้อจะกรอบนุ่ม กว่าแบบธรรมดา รออีกตัวก่อน ชื่นใจ ให้คะแนนก่อนแบบที่2กับแบบที่1แบบที่1แบบธรรมดาไม่ทำอะไรเลยแบบที่2อร่อยกว่ากรอบกว่า เด้งดึงกว่า ตอนนี้เราเอามาแบบที่3นะครับแบบที่3แบบใส่โซดา น้ำจิ้มซีฟู้ด สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้แบบที่3นะครับเป็นคลิปที่สุดยอดที่สุดอร่อยที่สุดนะครับโดยใช้เกลือใส่แป้งมันและตามด้วยโซดาคลุกเคล้ากันวางไว้15 นาทีนะครับนี่สำหรับคลิปนี้ผมก็มาเปรียบเปย3แบบนี้แล้วผมฟันธงเลยครับแบบที่3อร่อยกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอกชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำอำลานะครับไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ